ลูกเป็นนักร้อง
ใช่
ก็ช่วยกันได้นะ
อ่า
ฝากไว้ด้วยครับเด็กนักร้องรักเล่นนักเต้นนักรำถือว่าน่ารักนะใช่ไหม
พ่อเขาเล่นตลก
คมซุปเปอร์โจ๊ก
คมซุปเปอร์โจ๊กนี่ลูกสาวเป็นนักร้อง
พี่สาวเป็นนักร้อง
ตอนนี้ไม่ได้ตลกแล้ว
ทำอะไรอ่ะ
เกาะลูกกิน
พูดก็เสียหายหมด
เอาศิลปินท่านต่อไป
อันนี้ต้องฟังเป็นชุดเลยนะ
ครับ
ถ้าไปปล่อยทีละคนสองคนเดี๋ยวพี่น้องรอหัวหน้าออสนานนะ น้อง แก้มใสนะแก้วรอพี่ น้องของฝันหัวใจถวายวัดใช่ไหมอาจารย์
แก้มสายไปแล้ว
แก้มใสไปแล้วก็น้องของฝันเลย
เออ
หัวใจถวายวัด เพชรภูมิทัศน์ นัทพบ เนตประกายเพชรนะแล้วก็น้องก้อยแก้วรอพี่น้องเค้กแก้วรอพี่มันจะรอถึงไหนวะเนี่ย น้องน็อตผู้ชายในฝันและก็ปิดด้วยน้องพลอยคืนนี้ เมื่อปีกาย
อีก
เอากันเป็นชุดๆเลย
อีกหนึ่งตับครับฟังกันเลยครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ
ก่อนที่จะพบกับศิลปินเป็นเสียงหลายๆท่านที่มาคอยคิวอยู่ด้านหลังเวที อ่ะสืบเนื่องเลยจ้า แต่ก็ขอบคุณนะ น้องๆหลานๆที่มาร่วมสร้างสีสันความสุขความบันเทิงเออ อ่ะน้องแก้วฟ้านะ
อ้าวอาจารย์กบครับน้องแก้วฟ้า แก้วฟ้าเพลง แก้วรอพี่หนูไม่เอานะช่วงนี้จะเป็นนักร้องแผ่นเสียงสัก สามสี่ท่าน
อ๋อ ถ้าเป็นเสียงแจ้งมาด้วยนะ
จ้า
อันนี้ในคิวยังเป็นคิวเด็กอยู่นะ
อ่า ไม่เป็นไรครับขอบคุณครับไม่เป็นไร
ความผิดพลาดย่อมเกิดขึ้นได้เพราะคนทำงานต้องมีความผิดพลาดคนที่มีความผิดพลาดคือคนที่ตายแล้วไม่มีใครผิด
อ่า เดี๋ยว ไม่ได้ทำอะไรเลยไม่เป็นไร เป็นศิลปินขึ้นรุ่นใหม่ ยังไงก็เหนื่อยกันมาตั้งหลายวันแล้วโดยเฉพาะอาจารย์นักดนตรี น้องๆผมเนี่ย อาจารย์กบ วงพุ่มพวงดวงจันทร์ของจริงของแท้
ในยุคแรกเลยนะ อ่ะ
สวัสดีค่ะ
แดนเซอร์สาวสวย ของมนแคนแก่นคูณครับทีมงานเลดี้บอยทีมงานจ่อยแดนร่วมกับเพชรราชภัฏโดยน้องบอยเพชรราชภัฏครับ
จ้า พี่ แถวย่านบ้านนี้ เขา ว่า แก้วด้อย ไม่ ขันมา แล้วหรือไร แก้วแสนอับอายเมื่อถูกหญิงชาย ประจาน คราวนี้ แก้วไม่ว่า แต่อย่าลืม ปี หน้า พี่ต้องมา แต่งงาน จะรออีกปี คราวนี้คงอีกไม่นานใจ ไว้วัน กลัวพี่ หลอกลวง พี่ จ้า พี่ ส่วนตัวแก้วนี้ พี่ไม่ต้องห่วง จะไม่ขอ มีคู่ควงพี่อย่าหลอกลวงจงรีบมา
แดนเซอร์ชุดสีแดงจากทีมงานของ มนแคนแก่นคูนทีมงานของจอยแดนร่วมกับบอยเพชรราชภัฏ ชุดสีฟ้าเป็นหน้าที่ของโอมคชาครับแดนเซอร์ของไผ่ พงศธร
พี่จ้า พี่ ส่วนแก้วฟ้า นี้ พี่ไม่ต้องห่วง จะไม่ขอ มีคู่ควงพี่อย่าหลอกลวง จงรีบมา
ต้องตามกันให้ถึงที่สุดอ่ะสืบเรื่องต่อครับ